และความสุขที่ 2 ที่ V Reporter นำมามอบให้กับคุณผู้ชม เป็นภาพงานเลี้ยงส่งจบ The Voice ซีซั่นแรก งานนี้เป็นการรวมตัวของผู้เข้าแข่งขันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความผูกพันที่น่าประทับใจของผู้เข้าแข่งขัน The Voice เสียงจริงตัวจริง
22 วินาทีดวลเลยดวลไป battle ไป battle 2 3 The Voice 31 วินาที
ค่ะก็ปาร์ตี้สุดท้ายของเรานะคะ ก็ทุกคนก็ปล่อยวางแล้วก็ทุกอย่างก็สนุกสนานมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณพี่โอนะคะ วันนี้มีเกมแล้วก็มีรางวัลให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะหวังว่าวันนี้ก็ให้ทีมงานทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ถึงวันนี้รายการ The Voice จะจบแล้ว แต่ก็อย่าเพิ่ง หยุดติดตาม เพราะว่าพิมเชื่อว่าอันเนี้ยมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนนะคะทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยวงการเพลงมันเมืองไทยมันยิ่งใหญ่มาก แล้วมันมีอะไรน่าสนุกอีกเยอะนะคะ ก็ขอให้ติดตามทุกคนในรายการ The Voice ต่อไปด้วยนะคะ
โอ้ยสนุกมากครับ วันนี้ก็คงแบบไม่มีใครมีความเครียดหลงเหลืออยู่เลยนะแล้วก็สุดเหวี่ยงมากเมื่อกี้ก็ขอบคุณทีมงานมากเต็มที่มากมีรางวัลแจกด้วย
ขอบคุณทีมงานทุกคนมากครับ สนุกกันมากก็คือเราทำงานกันเหนื่อยมากแล้วก็มาจบลงที่ทุกคน happy มากๆครับ
วันนี้นอกจากรายการจะสนุกแล้ว ปาร์ตี้หลังรายการยังยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยครับ
ปาร์ตี้นี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก้าวออกมาจากรายการ The Voice ได้อย่างเต็มภาคภูมิแล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ
ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่มาครับประทับใจทุกอย่าง ทุกวันนี้ก็ยังประทับใจอยู่
เหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับที่แบบเหมือนที่บอกว่าแบบเสียงดนตรีทำให้แบบคนเยอะๆที่แบบรู้จักกันแล้วก็ไม่รู้จักกันแบบมารู้จักกันได้อย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆครับ ก็ อยากให้ถึงซีซั่นหน้าแบบว่าอยากดูและอยากเป็นคนดูบ้าง